ครับผมโจ๊ก Knife maker ครับ ก็ <coughs> หลังจากงานชุดก่อนนะครับ เป็นบังตอกับมีดครัวเนาะแล้วก็มี บังตออีกสองเล่มมีดครัวอีกสองเล่มนะครับ อาทิตย์ก่อนนะครับ เป็นเป็นเพิ่มนะก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะมันเป็นงานซ้ำเนาะ นี่ก็มีงานเนี่ยครับที่ ตกลงคุยกันไว้นะเป็นซุยครับหกเล่ม ตอนนี้เหลืออยู่เล่มเดียวนะครับ มาพร้อมกับซองหนังครับมีดขนาดหกนิ้วหกเจ็ดนิ้ว หกนิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดซุยครับมีดแคมป์นั่นแหละ สันสามมิลนะครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ มีลายนิดๆเนาะ ด้ามห้านิ้วนะครับใบมีดหกนิ้วครึ่งทุกเล่มเนาะทุกเล่มเลยครับ มาพร้อมกับเอ่อหนัง หนังอัด ลายหนังวัวนะครับหนังแท้นะอัดลายจระเข้ครับ ตัวนี้เป็น ที่สอด สอด เอ่อเชือกสอดเข็มขัดก็ได้นะครับเวลาพกเนาะ หรือจะพกแนวตั้งก็สอดเชือกเข้าไปนะครับห้อยนะครับ ง่ายๆเนาะ ราคาเดิมครับแปดร้อยห้าสิบบาทตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งเล่มนะครับตอนนี้มีหกเล่มแต่ว่า อ่าเป็นเป็นงานจองเนาะ เหลืออยู่หนึ่งเล่มนะครับใบมีดขนาดเดียวกันเท่ากันทั้งหมดนะครับ ขวดคมแล้วนะ นี่นะครับ มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ก็ เพิ่งเย็บซองเสร็จนะครับที่จริงมีดมันเสร็จแต่เมื่อวานแล้ว ก็ คมหวานเจี๊ยบ เป็นคมพร้อมใช้งานนะครับแต่ว่าเป็นคมสแกนนะ เป็นคมแข็งแรงหน่อยนะครับ เอ่อ ประมาณนี้ครับ เป็นทรงแคมป์นั่นแหละครับแต่ว่าหลังมันจะโหนกขึ้นหน่อยๆนะแล้วก็ปลายก็จะเหมือนเหมือนมีดแคมป์เลยครับ เอ่อคมตรงนะครับหลังโหนกนิดนึงนิดๆนะครับ แล้วก็ด้ามจะยกขึ้นจากแนวหลังหน่อยๆนะครับเป็นสไตล์มีดช่างโจ๊กนะ ให้ดูอีกเล่มครับนี่นี่อย่างนี้ ครับหลัง เอ่อหลังมีดจะโหนกนะครับแล้วก็หลังด้ามจะโหนกโหนกนิดๆนะครับมันจะเป็น อย่างนี้นะครับ ก็น่าจะมีชุดเดียวนี่แหละครับไม่ได้ทำอีกนะใครที่สนใจเหลืออยู่หนึ่งเล่มนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับไปพร้อมอย่างนี้เลยนะได้ได้ซองด้วยนะครับ ก็ โอเคครับ โจ๊ก Maker ต้องลาไปก่อนครับมากับมีดซุยนะครับหกเล่มตอนนี้ผมขึ้น กุรคานะครับสามเล่มขึ้นไว้แล้วสำหรับงานคิวนะกะว่าจะทำให้ได้สามเล่มนี่แหละครับ น่าจะเสร็จทันน่าจะนู่นแหละครับวันที่ห้าที่หกนู่นแหละ ก็ตามคิวนะครับ แล้วก็ กุรคาเป็นสิบสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้วนะครับสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณนี้นะครับสามเล่ม แล้วก็ ผมมีค้างตัวสิบสี่อยู่เล่มหนึ่ง ใบขาวนะครับเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์นะตามคิวนะครับ อ๋อแล้วก็มีมีที่จะมีก็ มีแซมเข้ามาคือยาคุดนะครับมีคนสั่งยาคุดไว้เล่มหนึ่งพันห้านะพร้อมซอง เป็นซองหนังหนัง นะครับ ไม่ใช่หนังแบบนี้นะเป็นหนังฟอกฝาดนะครับ ครับเป็นมีขั้นเขาด้วยนะ ก็ใครสนใจก็สั่งได้นะครับเดี๋ยวอาจจะทำอีกเล่มหนึ่งนะทำคู่กันนะครับยาคุดเล่มละพันห้านะ ใบยาวเจ็ดนิ้วหกนิ้วหกนิ้วครึ่งเจ็ดนิ้วประมาณนี้แหละครับยาวสัดส่วนก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นคลิปหน้าเป็นคลิปส่งงานนะครับ ก็ สวัสดีครับ